โพสต์ภาพหน้าเวที ตั้งใจจะแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความสุขหลังเสร็จสิ้นภารกิจคอนเสิร์ตใหญ่เพื่อบอกเล่าความประทับใจส่งต่อไปยังแฟนคลับผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ขนิษฐา ยอดจำปา แต่ทว่าก็ดันมีเหตุให้ชาวเน็ตบางส่วนเกิดคำถาม และกลายเป็นประเด็นดราม่าย่อมๆบนโลกออนไลน์เข้าจนได้สำหรับภาพถ่ายลานโล่งบริเวณหน้าเวทีที่มีขยะถูกวางเกลื่อนกลาดกระจัดกระจายอย่างเห็นได้ชัด และจาก feedback ดังกล่าวก็ทำให้เบล ขนิษฐาต้องออกมาตอบกลับแบบร่ายยาวละเอียดยิบผ่านช่องคอมเมนต์ โดยที่เจ้าตัวระบุใจความว่า ไม่ต้องดราม่าโกรธคนทิ้งขยะนะคะแค่เขามีแรงกลับบ้านก็เป็นบุญแล้วค่ะ นี่นั่งร้องเพราะดีใจที่ทุกคนมาหา ยอมใจตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตีสามปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราขอบคุณทุกคนที่มารัก เท่านั้นยังไม่พอเพราะงานนี้นอกจากจะมีแฟนคลับจำนวนไม่น้อยเข้ามากดไลค์ให้กับการชี้แจงของเบล ขนิษฐาอย่างล้นหลามแล้ว หลายๆคนก็ยังถือโอกาสร่วมแบ่งความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น จ้างคนมาเก็บขยะพี่เขาก็จะได้ตังค์ด้วยครับแบ่งๆกัน เชื่อว่าแค่ผู้จัดประกาศขอความร่วมมือให้ทุกคนเก็บขยะช่วยกันเชื่อว่าเมาแค่ไหนเขาก็จะช่วยกันแน่ๆปีหน้าขอให้มีเรื่องนี้ด้วยนะคะบอกได้อยากดราม่าเด้อแต่มันน่าจะเป็นสามัญสำนึกของคนทิ้งอยู่แล้วหรือเปล่าว่าไม่ใช่ถังขยะก็ไม่ควรทิ้งให้เป็นภาระของเจ้าของงานและอีกมากมาย